ขั้นตอนการถ่ายภาพลายพิมพ์นิ้วมือและส่งเข้าระบบ CIR 1. วางกระดาษเก็บลายพิมพ์นิ้วมือลงบนโต๊ะที่มีแสงสว่างเพียงพอ 2. ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายภาพ โดยถือโทรศัพท์ให้อยู่สูงตามความเหมาะสม และไม่ให้เงาของโทรศัพท์บังลายนิ้วมือ 3. ซูมภาพและจัดองค์ประกอบภาพ โดยให้ลายนิ้วมืออยู่กลางหน้าจอโทรศัพท์ 4. ถ่ายภาพและบันทึกเข้าแกลเลอรี่ของโทรศัพท์ 5. ส่งภาพเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านทางอีเมล Google Drive OneDrive Dropbox iCloud หรือส่งผ่านทางสาย USB 6. นำภาพลายพิมพ์นิ้วมือที่ได้ แนบไฟล์ในระบบ CIR โดยไม่ต้องครอปรูปและระบุตำแหน่งของนิ้วในระบบ CIR ด้วย ข้อควรระวัง ไม่ควรส่งภาพผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE เนื่องจากเมื่อทำการดาวน์โหลดภาพลงคอมพิวเตอร์ ไฟล์ภาพจะถูกลดคุณภาพ ทำให้ความละเอียดไม่เพียงพอต่อการตรวจพิสูจน์